สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์พลเลขเด็ด ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด คอหวย เก่งเลขเด็ด อุ๊งอิ๊ง แพทองธาร คลอดลูก นำโชคหวย งวดก่อนเลือกตั้ง พาไปส่องเลขเด็ดคุณอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร เนื่องจากเธอได้ให้กำเนิดน้องภาสิน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุ้นเลขให้โชค งวดวันอังคาร วันแรงงาน สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราข้อหวยห้ามพลาดเลขเด็ดงวดนี้ที่มาแรงที่สุดในโค้งสุดท้ายอย่างเลขเด็ด อุ๊งอิ๊งแพทองธารคลอดลูก เพราะเจ้าตัวนั้นเพิ่งให้กำเนิดลูกชายน้องภาสิน หลานคนที่เจ็ด ของตระกูลชินวัตร จนคุณปู่ทักษิณต้องทวีตประกาศขอกลับประเทศไทยมาดูแลหลานกันเลยทีเดียว ใกล้หวยออกแบบนี้หลายคนลุ้นว่าจะได้เห็นเลขเด็ดจากน้องภาสินและคุณแม่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวรับทรัพย์กันทั่วหน้า งานนี้ทีมงานเลยไม่พลาดรวบรวมเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณอุ๊งอิ๊งและลูกชายมาเป็นแนวทางให้กับเหล่านักเสี่ยงโชคได้กระจายความเสี่ยงและหาซื้อลอตเตอรี่ตามกันตั้งแต่เนิ่นๆ วันเกิดของน้องทาสิน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสามนาที อุ๊งอิ๊งแพทองธารโพสต์ข่าวดีผ่านทาง เฟซบุ๊ก เลขอายุของคุณทักษิณชินวัตรอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ ปี เบอร์ของพรรคเพื่อไทยคือ ยี่สิบเก้า แนวทางวิเคราะห์เลขท้ายสองตัวสามตัว งวดนี้พิจารณาเป็นเลขเด่นที่น่าตามได้ทั้งหมดดังต่อไปนี้ เลขท้ายสองตัวได้แก่ ศูนย์หนึ่ง หกหก ศูนย์แปด สามสาม ศูนย์เจ็ด สองสี่ สองเก้า และเลขท้ายสามตัวได้แก่ แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกหก สามศูนย์เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ สองเก้าสาม หากใครที่รู้สึกถูกใจก็สามารถเลือกซื้อสลากกินแบ่งกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงหรือในแอปเป๋าตังก็ตาม หรือหากใครนะครับมีแนวทางอื่นๆที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านอื่นๆด้วยครับ ความคืบหน้าล่าสุด เลขเด็ดเจ๊ฟองเบียร์ปล่อยแล้ว รีบหาไว้ก่อนหมดในพริบตา มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าแม่ใบ้หวยคนดัง อย่างเจ๊ฟองเบียร์ได้ออกมาปล่อยเลขเด็ด เอาใจนักเสี่ยงโชค ลุ้นรวยสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้แนวทางเลขเด่นที่ควรจะเน้นเป็นพิเศษ คืออะไรบ้างมาดูกันเลย รัฐบาลไทย มีเลขเด็ดดังนี้ครับ สำหรับวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟัน ห้าห้า เลขสองตัวเด็ดๆมีดังนี้ ห้าเก้า ห้าหก ห้าแปด เลขเด็ดๆเม็ดเดียวได้แก่ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ห้า เก้าห้าเจ็ด แปดสี่ห้า ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเลขเด็ดนะครับที่เจ๊ฟองเบียร์นั้นได้ออกมาให้ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนใครได้เลขเด็ดอะไรกันมานะครับก็ฝากแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับงวด สอง พฤษภาคม หกหก
ความคืบหน้าล่าสุด ปรางทิพย์ให้หวย งวด สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเลขธูปสามตัวชัดๆ ลุ้นรางวัลใหญ่เลขธูปปรางทิพย์ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางหวย งวดนี้ ปล่อยเลขเด็ดจากธูปพร้อมแจกเลขสามตัวให้กับแฟนคลับในไลฟ์สด บอกเลยว่าโอกาสทองเข้ามาแล้ว เข้ารางวัลสูงมาก ได้เวลาเสี่ยงโชคครั้งใหม่สำหรับเหล่าคอหวยประจำงวดประจำ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยคราวนี้จะพาไปส่องเลขธูปของปรางทิพย์ลูกสาวซาตานที่เปิดให้ได้เห็นกันแบบชัดๆ ทั้งสามตัว ทั้งนี้ปรางทิพย์ยังใจดีบอกใบ้แนวทางหวย สองตัว สามตัวในไลฟ์สด ให้เหล่าผู้มีจิตศรัทธาได้ลองแสวงโชคกันอีกด้วย ว่าแล้วจะมีเลขเด็ดอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ ถือเป็นอีกหนึ่งสำนักใบ้หวยเจ้าดังที่หลายคนให้ความเชื่อมั่นสำหรับปางทิพย์ลูกสาวซาตาน ซึ่งได้ออกมาใบ้หวยให้ได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลตามกันทุกงวด โดยในงวดนี้มีทั้งเลขเด่นน่าซื้อและเลขที่ได้จากธูปดังนี้ เลขธูป แปด สอง แปด เลขสองตัวได้แก่ แปด สอง สอง แปด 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 เลขเด็ดในไลฟ์สด เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง แปด เก้า ทั้งนี้นะครับหลายคนที่เห็นเลขชุดดังกล่าวนั้นก็ได้นำมาพินิจพิจารณาก่อนเอาเลขกลับอีกรอบเพื่อกระจายความเสี่ยงโดยหวังว่าจะมีโอกาสถูกรางวัลมากขึ้น งานนี้หลายคนค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่า เลขธูปและเลขเด็ดอื่นๆของปรางทิพย์จะนำโชคลาภความมั่งคั่งมาให้เนื่องจากงวดของเมื่อ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรางทิพย์ได้ใบหวยไว้อย่างแม่นๆ ราวกับจับวาง ซึ่งตอนนั้นเธอได้ให้เลข เจ็ดสาม ไว้ ตรงกับลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ที่ออกมาเป็นเลข ศูนย์ส อง ห้า แปด เจ็ด สาม อย่างพอดิบพอดี สำหรับใครที่หวยในงวดนี้ไม่รู้จะซื้อเลขไหน สามารถนำเลขธูปและเลขเด็ดที่ปรางทิพย์ลูกสาวซาตานนำมาแจกไปซื้อเพื่อลุ้นรางวัลในวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันได้เลยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด คอหวยไม่พลาด แห่ส่องเลขเด็ด ทะเบียนรถลุงตู่ ลุยหาเสียงอุตรดิตถ์ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการกำหนดยุทธศาสตร์และนโยบายพรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมแกนนำพรรคและคณะ เดินทางมาที่อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อช่วยผู้สมัครสสของพรรคหาเสียง ท่ามกลางประชาชนมาต้อนรับหลายพันคน โดยชาวบ้านและคอหวยไม่พลาด ที่จะส่องเลขทะเบียนรถของลุงตู่ที่ใช้ในการลงพื้นที่หาเสียงช่วยผู้สมัครสสอุตรดิตถ์ในครั้งนี้ คือรถโตโยต้าอาพาธสีดำ หมายเลขทะเบียน หนึ่ง ขส แปดเจ็ด กรุงเทพมหานคร บิ๊กตู่ขึ้นเวทีปราศัย อำเภอท่าปลา ถิ่นสรัญวุฒิสรัญเกต ขอเสียงสนับสนุนผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติ อ้อนคนอุตรดิตถ์ขอให้เลือกทั้งสามเขตเลือกตั้ง เพื่อให้ได้เสียงข้างมากเข้าไปทำงานต่อ ย้ำอีกไม่กี่วันถึงวันเลือกตั้งขอให้ไตร่ตรองให้ดี ถ้าเดินผิดจะนำพาประเทศชาติไปในทางที่ผิด พลเอกประยุทธ์ปราศัยว่าดีใจที่เห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนอุตรดิตถ์ ขอให้ชาวอุตรดิตถ์ช่วยกันดูแลประเทศชาติ ต้องรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ร่วมใจทำงานกับพรรครวมไทยสร้างชาติ และที่ต้องฝากไว้ก็คือ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นสิ่งสำคัญต้องช่วยกันรักษาไว้ วันนี้ตนนั้นได้เห็นน้ำใจไมตรีของคนอุตรดิตถ์จึงขอฝากพรรครวมไทยสร้างชาติไว้ในอ้อมใจคนอุตรดิตถ์ มีสามเขตเลือกตั้ง ต้องได้สสทั้งสามคน ขอให้คนอุตรดิตถ์ รวมพลังกันกับพรรครวมไทยสร้างชาติ เพราะการดำเนินการในสภานั้นจะต้องได้เสียงข้างมาก เพื่อเข้าไปทำงานต่อ หลังจากทำมาแล้ว ถ้าได้เสียงมากก็จะทำต่อได้ง่าย